สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ไม่มี 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดก่อน 285 ผิด ถ้าได้ผิดงวดนี้ล่ะ งวดหนึ่งล่ะ งวดนี้ถูกเข้าแน่นอนค่ะท่านผู้ชม ซึ่งผิดไม่มาก 10 งวดก็จะประมาณผิด 3 งวด 2 งวดประมาณนั้นล่ะ นอกนั้นจะเข้าเบิด 3 ตัวนี้ ไม่มี 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะ เบิ่งประกอบการตัดสินใจคือดอนลาว่านั่นล่ะเนาะ ดูไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจ ดูทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ เสี้ยนไหนมาเด็ดเสี้ยนไหนมาแห้ง เลขมาเข้ากันตรงไหนดังตรงนั้นนะ งวดที่แล้วก็ดังที่ 5 อยู่นะคะ 5 เจ้ารับกิน 8 กับ 5 เอ้า งวดนี้เจ้ารับกินมาแล้วบอก มาแล้วเด้ มาแล้วเด้ มาแล้ว แต่ว่าตัวหนึ่งเอาบ่อยู่ เพิ่นบอกมาแล้ว สั่งความมาแล้ว ปากเจ๊แดงคือดำๆ เด้อเลย แดงๆ โอ้ เฮ้ย โฟกัส อ๋อ เพิ่นให้ปากแดง ลิปสติกอยู่ตรงกลาง เอาอยู่ตรงกลางจังซี่ล่ะ บ่ขยับเขยื้อนนะ บ่ขยับเขยื้อนไปไสล่ะเนาะ จังซี่ล่ะ เป็นหุ่นอยู่นี่ล่ะ บ่ต้องโยกหน้าโยกหลัง งวดนี้เพิ่นสั่งมาแล้ว เพิ่นอาจเอาบ่อยู่ค่ะ ไอ้ 0 กับ 7 เอาบ่อยู่สาเหตุใด เพราะเงินไม่ลงตัว <coughs> เชื่อก็ซ่าง บ่เชื่อก็ซ่างเนาะ ได้ข้อมูลมา ซึ่งมันก็บ่เคยออกจักเทื่อนั่นนะ มันมีอยู่งวดเดียวที่ 9 กับ 0 น่ะ สรุปวันสุดท้ายเขาบอกปล่อย มีเจ๊แดงรู้คนเดียว เพราะว่าใกล้วันสุดท้ายใกล้จะออกแล้ว เขาถึงดับรับกิน 0 กับ 9 ทีนี้มันบ่ลงโตกัน เขาก็ไลน์มาบอกอยู่ว่า ไม่ลงตัวกันนะ ปล่อยเลย 9 กับ 0 ปล่อย ก็เขาก็บ่คิดว่ามันสิมาถึงสอง มันก็มานำกันถึงสองเนาะค่ะเนาะ เจ้ารับกิน 0 กับ 9 นะ งวดนั้นนะ งวดออก 09 งวดออก 90 นะ ไม่อยู่ วันสุดท้ายเขาไลน์มาบอกเจ๊แดงอยู่ว่า ไม่ลงตัวกันนะ ปล่อยให้มาเลย เขาบอก แต่บ่คิดว่ามันสิมานำกัน แต่ก็เจ๊แดงก็ถูกอยู่เนาะ งวดนี้ งวดก่อน 5 กับ 8 ปล่อย 5 รับกิน 8 บัดนี้ เขาเลยปล่อยให้มา 5 แต่มันก็สรุปแล้วมันก็บ่ร่วงหล่นลงมาจากอันวงล้อเนาะ ทีนี้ งวดนี้รับกิน 0 กับ 7 น่ะ เอาบ่อยู่ค่ะ อาจจะเอาไม่อยู่ อาจจะปล่อยให้ 0 มา เพิ่นบอกแล้ว อาจปล่อยให้ 0 มา เพราะว่าเงินของ 0 น่ะ สู้เงินของ 7 บ่ได้นะ เงินที่จะลงขันน่ะ เอาเก็บไว้หรือ 0 ไว้เนี่ย ซื้อตัวไว้นั่นนะ เขาซื้อตัวไว้นะ ข้างนอกข้างในเล่นกันอย่างสกปรกนะ จะบอกให้ ระหว่างเงิน 0 กับเงิน 7 นี่ เงินใครจะมาแรง เพิ่นบอกว่า ประมูลกันสูงเหลือเกิน 0 นี่ อาจจะบ่มีไผสู้ อาจจะปล่อยให้มา เพิ่นบอกว่า เขาอาจจะปล่อยให้มา 0 นะ งวดนี้เพิ่นว่าเนาะ กับฟังหูไว้หูล่ะ แต่เจ๊แดงคือมักแท้ 06 นั่นนะ 06 คือมักแท้ เอ้า ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยตัวนี้ เอาไปเบิ่งกันค่ะ จักสิเป็นของเฮาของหั้นล่ะ เฮาได้มาคัก เฮาได้มาคักคัก แต่ก็ยังแพ้เพิ่นน่ะ เพราะเพิ่นเล่นบ่สวยงาม เล่นไม่ตามธรรมชาติเนาะ งวดก่อนก็พลาดไป บ่ถูกจักโต 5 มาแฮงซะเหลือเกินกับ 8 เนาะค่ะ งวดนี้เข้าแน่นอน เจ๊แดงว่ารับประกัน ถ้า 0 บ่มาบ่เป็นหยัง เอาใส่ตัวอื่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ้าบ่ขายจักคลิปตึงบ่ได้บ่เจ๊แดง มันบ่ได้ มันเป็นความเคยชินแล้ว มันบ่ได้ขาย มันก็บ่ถึง 10 นาที แค่สิเว้าเรื่องเลขเนาะค่ะเนาะ อันช่องอื่นเขาเจ้าเว้าซ่าเว้าเล่นกันไป หัวกันไป เขาเจ้าก็ถึงเนาะค่ะ คนได้ 20 30 นาทีก็มี แต่สำหรับเรานี่ก็ทำได้ 10 นาที 12 13 นาทีก็ถือว่าเจ๋งแล้วเนาะค่ะ บ่ขายครีมก็ มันก็ใช้เวลาบ่โดนดอกในการบอกเลขเนาะค่ะ เฮาก็ต้องลีลา ทุกช่องว่าเขาเจ้าลีลาน่ะ เจ๊แดงเข้าไปอ่านอยู่ ลีลา เว้าให้คนนั้นคนนี้ แต่ว่าพหัสบ่ลีลา พหัสกลางก็สิเว้าความเก่าอยู่นั่น ท่านผู้ชมก็เบิ่งตัวเลขความเก่าอยู่นั่นเนาะ แต่บ่าวเฒ่าก็บอกว่าเพิ่นลีลากว่าสิได้เว้าอยู่นั่นล่ะ เพิ่นว่า ก็บ่ลีลาก็บ่ถึง 10 นาทีเนาะค่ะ ให้เลขนี่เนาะ พหัสเพิ่นก็เว้าแต่ตัวเลข เอาตัวเลขตัวนั้นตัวนี้มาอ้าง มันก็เราเพลินอะ เพลินมันก็ดูไปว่าไม่หนาหลายนาที พหัสเพิ่นก็ 10 นาทีเป๊ะๆ ได้พหัสน่ะ บ่เอาขาดเอาเกินเด้เนาะ เพิ่นตรง แต่ของเฮาเกิน เว้าเพลินไปก็ 12 13 ส่วนมากเจ๊แดงก็ 12 13 ตลอด เอาเบิ่งกันแล้ว เอาบ่ทันได้โฆษณา แต่ว่าชี้แจงซื่อๆ 12 ออยพัดแคลเซียมครีมก็ขายคือเก่า ทักเข้ามาค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ วิจารณ์ตัวเลขกันค่ะบัดนี้ อ้าวไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย369ค่ะ ฟันธง6ต้องมาค่ะ4จะมาอยู่เหรอถ้า4มาสิว่าเป็น46ซะบ่ค่ะ <laughs> 46ยัง43 42 41 49 41กับบ่มาแล้วมันมาแล้ว46กับบ่มา เอา43กับ49นะคะนะ49โอ้มันสิมานำกันอยู่บ่ หน่อยครั้งที่จะมานำกันน่ะ63 69สิมานำกันอยู่บ่ น่าจะบ่ สิมา เอาตัวใดล่ะ6หาตัวใส่โหลดค่ะท่านผู้ชมเด่นที่6นะ เด่นที่6บนน่ะถ้ามานำบนนะส่วนมากจะเป็นบนตรง9มันจะส่วนมากจะออกข้างล่าง ตรง3ตรง6นี่ส่วนมากจะออกบนตลอดเลย แต่มีครั้งหนึ่งที่ลงล่างนะ ตัวอยู่ตรง3นะคะ1 6 4 9 3ถ้าวนออกอยู่นี่ก็เป็น6 4 9นะคะ3ตัวนี้ชอบออกบ่อยที่สุดเลย หรือ4 3 1 6 3 1 6ก็เคยออกอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างล่างไปทางบนน่ะ ไม่งั้นก็จะเป็น3ตัวนี้เลย6 4 9สลับกัน9 4 6อะไร6 9 4จีวนเวียนอยู่นี่แหละค่ะ4 9 6ประมาณนั้น แต่มันมานำกันบ่เก้ากับ6อยู่ข้างบนมันเกาะคู่กันอยู่บ่ นั่นมันบ่ใครเกาะคู่กันมาเนาะค่ะ มีครั้งเดียวที่85เกาะคู่กันมา นอกนั้นก็บ่เกาะกันมาเลยเนาะค่ะเนาะ4เด่นอยู่ตรงกลาง4มา แต่เจ๊แดงว่า6มาค่ะ6มาแน่นอน6มาแน่นอน รับประกันเจ๊แดงว่ารับประกันต้อง6มาค่ะ ชอบ6เซียนเพราะเซียนต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอก่อนเนาะค่ะ รอเลขอาจารย์ไอติมแน่ เนาะค่ะ เอาเซียนเนาะเซียนใจย่า เลขเซียนใจย่าค่ะท่านผู้ชมเพิ่นซื้อแล้วเจ๊แดงเขียนไว้แล้วเพิ่นซื้อตัวใดอุ้ยคลิปต่อไปค่ะคลิปต่อไปคือพ่อแล้ว โอ้ยบ่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงลงให้เบิ่งต่อจากคลิปนี่ล่ะค่ะโอ้ย แต่แม่นเนาะเซียนใจย่าเพิ่นซื้อลาง4ชุดแค่นั้นเอง บัดนี้4ชุด แต่ขอบอกว่าบ่มี25เพิ่นให้เจ๊แดงมา25 85 95 75 เฮ้อ แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่มี 25 เพิ่นตัดทิ้ง แล้วก็สามตัว เลขบนเพิ่นซื้อหลายตัวอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นใส่หลักร้อยนี่หนึ่งหมด หลักร้อยเพิ่นเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนั้น หนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวนั้น เพิ่นใส่หนึ่งหมดเลขหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม รอเบิ่งในคลิปหน้าเนาะค่ะ เจ๊แดงเขียนไว้แล้ว ลอกไว้แล้ว คันสิโชว์ท่านผู้ชม เดี๋ยวตำรวจจับเนาะค่ะ อย่าเว้าแฮงเนาะค่ะ จักเพิ่นเอาไว้ไส ไปทุ่งนาเพิ่น นั่นล่ะค่ะ ก็ถ้าเบิ่งเซียนไชยาเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ่ทันได้ขายครีมขายสบู่อยู่ค่ะ สบู่หน้าสวยหน้าใส โอ้ย ลิปสติกก็อยู่กลาง สบู่หน้าสวย สบู่ผิวสวยนะคะ ใช้แล้วก็ผิวไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่ยาน จะว่าเจ๊แดงใส่แอป มันกะจริงๆ เบิ่ง จะบ่ใส่แอปให้เบิ่ง นี่ค่ะ บ่ได้ใส่แอปด้วยล่ะเนาะ อันนี้ไม่ได้ใช้แอปนะ บ่เหี่ยวนี่ล่ะเนาะ บ่เหี่ยวนี่ล่ะ ใช้มา 4 ปีแล้ว มันก็ไม่เหี่ยวเนาะ ชุดนี้ซื้อเฉพาะนี้ก็ได้นะคะ นี่ 600 อันนี้ก็ 600 ค่ะ กับกล่องละ 600 1,200 ถ้าสบู่ด้วยก็ 1,300 พอดีเลยค่ะ 1,300 พอดีเนาะ สบู่ด้วย อันนี้ขายเดียวๆ 150 ค่ะ ขายเดียวๆ 130 นะคะ แต่ถ้าหกก้อนก็ 100 แต่ตัวนี้ลดไม่ได้เลยสักบาทเดียวค่ะ ลดไม่ได้ 150 แต่ซื้อกับชุดนี้ลดให้ได้ค่ะเนาะ แพ็กเจ็ดนี่ลดให้ได้ แต่ซื้อเดียวๆ บ่ได้เลย นอกจากซื้อกับครีมเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ 150 เต็มไม่มีลด แต่ตัวนี้เราลดได้นี่ ก้อนละ 100 หกก้อน ส่งถึงบ้าน ส่งฟรีทุกชิ้นส่วนนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ